สุด
เธอชันจริงชันมาก
ฮะ ใช่ไง
หยุดไม่ได้นะ
ใช่
ไม่ไหวหนูก็บอกว่าต้องอย่างนั้น
ชิบหายแล้ว โอเคต้องไปใช่ไหมโอ้ คุณพระ อ๋อมีตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละครับที่แนะนำเป็นร้านนี้แหละครับ
ลูดขาขึ้น เออให้ดังแก๊กเออไม่หัดกลาง อย่างเงี้ยเขาใหญ่กับปารีสใกล้กันมากเลยนะเนี่ย การอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม เฮ้ย มันถ่ายวิดีโอว่ะ ซอยกัน
ขวางดีกว่ามั้ง
เอาเข้าไปก่อนแล้วไปกลับลำข้างใน อ่ะ นัดกี่โมงคะ นัดกี่โมง แปดโมงตื่นกี่โมงแปดโมงเหมือนกัน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Around The Ther วันนี้นะคะเรากลับมากับทริปลางานไปแคมป์นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่เหงาแน่นอนค่ะเพราะว่าเราไปกับแก๊งเพื่อนๆที่ทำงานของเรานั่นเองโดยร้านที่เราจะไปเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะซึ่งเป็นลานที่วิวดีมากๆเลยค่ะเห็นว่ามีสระว่ายน้ำอยู่บนภูเขาที่เป็นจุดที่สูงที่สุดของลานด้วยนะและที่สำคัญนะคะลานกางเต็นท์ที่เนี่ยมีอุปกรณ์กางเต็นท์ให้เช่าแบบครบครันพร้อมกับกางเต็นท์ให้เราด้วยซึ่งเหมาะกับแก๊งของเพื่อนเรามากเลยนะคะที่มาลองกางเต็นท์กันครั้งแรกค่ะนั่นก็คือลานกางเต็นท์ Watthana Mountain Camp นั่นเองทริปนี้จะวุ่นวายขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ข้างหลังใช่รถมัมปะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหจนได้
ไอเฮียจี้จัด กู กู กูถ่ายก่อน กูถ่ายก่อน เฮ้ยมันมันบอกไม้บอกมือด้วยว่ะ
ได้ต่อให้ต่อให้ต่อให้
เออ
เออ
มาไวดีทันใช้
เออ
ไม่ต้องรอ
ช่วงล่างมึงยังอยู่ใช่ไหมถนนขนาดนี้มึงขับมาตามทันเนี่ย สำหรับการเดินทางมา Watthana Mountain Camp นะคะก็ไม่ยากเลยค่ะเปิด map จากกรุงเทพมาลงมอเตอร์เวย์ตรงวังน้อยจากนั้นนะคะก็ขับรถมาที่เส้นคู่ขนานถนนพหลโยธินมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระบุรีแล้วเปลี่ยนไปใช้ถนนมิตรภาพขับรถมาตามทางได้เลยค่ะแต่ถนนก่อนถึงลานเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะคะถ้าเกิดเจอรถสวนมาเนี่ยอาจจะขับยากนิดนึงค่ะ เมื่อขับมาถึงตรงนี้จะมีป้ายบังคับเลี้ยวซ้ายนะคะสำหรับรถที่เข้ามาในลานโดยทางขวาเนี่ยจะเป็นทางสำหรับรถที่ออกจากลานค่ะเพราะว่าถนนนะค่อนข้างเล็กนะคะทางลานเลยทำถนนเป็นวันเวย์ค่ะเข้าและออกทางเดียวและลานนี้นะคะนอกจากจะขึ้นชื่อเรื่องวิวสวยแล้วเนี่ยยังขึ้นชื่อเรื่องทางขึ้นที่โหดมากๆด้วยค่ะทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห
เราใช้แรงนะใช้แรง
สุด
ใช้แรง
สุด โอ้โหสุด
เฮีย
สุด
เธอชันจริงชันมาก
ฮะ ใช่ไง
หยุดไม่ได้นะ
ใช่ มัมถึงต้องรอให้เราขึ้นก่อนเห็นปะมันไม่ตามมาเห็นปะ
เออไง โอ้โหเนี่ย
โอ้โห
โหดจัดโหดจัด
สุด สุด สุด
เออ
อ้อ
โอ้มันมีน้ำมีเริ่มขายอยู่
เป็นไงล่ะน้อง โอ้
มันต้องรีวิว ไม่หมายถึงว่ามันต้องอย่างนั้นเหรออ๋อไม่รู้ไม่รู้เลย
โอเค
แปดท่านมันพี่ต้า ลูกค้ามาแปดท่านอ่ะ
ตรงไหนได้
ลูกค้ามาแปดท่านลงตรงไหนได้
โอ้
ร้านจีอ่ะพี่ต้า ร้านจี
ค่ะ
คนคนไหนเป็นคนเลือก
ชิบหายแล้ว โอเค ต้องไปใช่ไหม ต้องไปดิ บายบายนะทุกคน โอ้ คุณพระ อ๋อ มีตรงนี้ใช่ไหม
นี่แหละครับที่แนะนำเป็นร้านนี้แหละ ลงของง่ายแล้วก็วิวก็สวยด้วย
เออ โอ้ย โอ้แต่ตรงนี้ต้นไม้มันบังอ่ะ
นี่
เดี๋ยว ขอดูก่อน และนี่ก็คือลานจีนะคะ เป็นลานที่เราเลือกแล้วว่าจะปักสมอที่ลานนี้นะคะ เพราะว่าวิวสวยมาก เมื่อเราเลือกลานที่จะกางเต็นท์ได้แล้วนะคะ พนักงานก็จะพาเรากลับไปส่งค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยขับรถลงมานะคะ เพื่อมา drop ของใกล้ๆค่ะ โดยลานจอดรถเนี่ยมีหลายจุดเลยนะคะ ก็จอดจุดที่ใกล้กับจุดที่เราจะกางที่สุดค่ะ เพื่อให้สะดวกต่อการขนของนะคะ สุดยอดมาก
มือถือไม่เอาไปเลยโอ้โห
ไม่กูไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ไม่เอาอะไรสักอย่างอ้าว
วิวงี้เลย
จริงเหรอ
แต่เอาขับรถไป
เลิกเลิกโซนแล้วใช่ปะ
เลิกแล้ว เอาขับรถไป ต้องเอารถไป drop นู่นเลย มีลานจอดรถอีก
อ่าไป บอกทางด้วย
เออ ตอนแรกเขาไปแนะนำอ่ะลานข้างล่าง วิวมันไม่ค่อยสวย กูก็เลยวิ่งขึ้นไปดูข้างบนโอ้โหไอ้เหี้ยเห็นอย่างนี้เลย คือเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆให้กูขึ้น ขึ้นแล้วพากูลงเลย กูแบบ อย่างเงี้ย
ขึ้นใช่ไหม
ใช่ เราต้องขนขึ้นบันไดตรงนี้ นี่ลานเราอยู่ตรงนี้นี่
อ่า
นี่อยู่ตรงนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ่า
เอ้ยเชิญคุณหนูเดือนกับคุณหนูตีออกมาได้แล้ว โอ้โหไหน
ไม่ลงรถ
คุณหนูเชิญเชิญลงค่ะ โอ้โห ต้องเรียนเชิญ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญค่ะ
เออขอบคุณครับ
โอ้โห เฮ้ย ติไปเอารถแดงมา ขนของ
ติดอะไรวะ
สายไฟ น้องๆใจเย็นลูกพี่ ไปค่ะ ไปค่ะ เธอเอา tarp นะ เอา tarp กัน
ครับอยู่ไหน
นั่นไง เอาข้างในมาก่อน
นี่คืออะไร
กล่องอุปกรณ์ทุกๆอย่าง ที่จำเป็นหรือเปล่า
อันนี้คือ
มา มา
ขึ้นไหนเนี่ยเธอ
ทางนี้ดิ มางี้
ไหนทั้งหมดนี่เหรอ
นี่แหละคือลานของเรา
เหรอแจ๋วแจ๋วแจ๋ว มุมไหน ได้หมดเลยใช่ปะ
ใช่
โอ้
เออ
ได้อยู่นะ
เป็นไง
ได้ได้ได้
สำหรับค่าบริการเข้ากางเต็นท์ที่ Watthana Mountain Camp นะคะ อยู่ที่ สองร้อย บาทต่อคนต่อคืนค่ะ แต่ถ้าเรากาง tarp นอกตัวเต็นท์นะคะ คิดค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อ tarp ต่อคืน car camp คันละ หนึ่งร้อย บาท แอร์เคลื่อนที่ไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู สองร้อย บาทต่อเครื่องต่อคืนค่ะ สำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์และเสาร์อาทิตย์นะคะ แนะนำให้จองล่วงหน้าค่ะ และถ้าจองล่วงหน้าเนี่ยก็จะมีค่าชำระล่วงหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยทางร้านจะจัดแบบใครมาก่อนได้เลือกก่อน ทางร้านจะไม่มีการล็อกจุดกางเต็นท์นะคะ ยกเว้นการเหมาโซน ทางร้านมีไฟฟ้าให้พ่วงตามจุดนะคะ สำหรับสัญญาณโทรศัพท์ก็มีทุกเครือข่ายค่ะ มีรถเข็นให้บริการ มีเต็นท์และอุปกรณ์กางเต็นท์ให้เช่าค่ะ แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ แนะนำให้จองก่อน มีร้านค้าอาหารตามสั่งหมูกระทะขายทุกวันค่ะ แต่ว่าต้องสั่งก่อนสี่โมงเย็น ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีให้บริการทั้งหมด สาม จุดค่ะ แต่จุดที่ใกล้เราที่สุดเนี่ยมีห้องน้ำทั้งหมด แปด ห้องนะคะ เป็นห้องสุขา สี่ และห้องอาบน้ำอีก สี่ ค่ะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น โดยห้องน้ำเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าขอคอมเมนต์นิดนึงคือมันอยู่ไกลมากค่ะ
สวยเปล่า เนี่ยหัดกลางหัดกลาง
อ่า
มันเหงื่อแตก
คราวหน้าจะได้กลางเป็นอ่า
พอเปิดออกมามันกลางเลยวะเนี่ย
ใช่
จ้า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 
ใช่มันกลางได้เลย
นาทีอ่อนอ่อนง่ายๆนะเกียวคืนไม่คืน
เราจองเต็นท์กับทางร้านมาสองตัวนะคะ แล้วเขาก็มีบริการกางเต็นท์ให้เรา แต่ทีเนี้ยตัววิลเลจหกอ่ะ จุดที่เขาจะกางอ่ะ คือจุดที่เราตั้งกล้องอยู่ เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากางเอง
อันนี้ outer
ก็เลยถือโอกาสให้เพื่อนเราที่มาเนี่ยได้ลองหัดกางเต็นท์กันดูค่ะ
อะไรเอออันนั้นเอาไปก่อนข้างใน inner เองหามุมหาประตูก่อน
ยังไง พร้อมเลยใช่ไหม
ไอเดือนไอเดือนกลางขาไปดิประตูอยู่ข้างหน้า
หัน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 
เออ เออ เออนั่นแหละ แล้วอย่าไปขืนล็อกมันนะ ไป เปิดไปตามล็อกมัน เออ เอาไป
เหมือนเลยว่ะ
บอกแล้วเหมือนกัน เออ อ่า เสร็จแล้ว เออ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  ดึงดึงก่อน ดึงอย่างนี้ ดึงดึงเด็กอย่าดึงข้อต่อ เออ ให้ดังแก๊ก
แก๊กยัง
ดังกึก
แก๊กแล้ว
แก๊กก็เหรอ
ไม่ดังแก๊กไม่ดังกึกอ่ะ
เออ เออ อ่า แล้วก็ยุลูดขาขึ้น เออ ให้ดังแก๊ก เออ
เอาแล้วมันไม่มีสมองเหรอ
ไม่ต้องใส่แล้วมันหนักอยู่แล้ว
เฮ้ยมันพอนอนจนว่าสามคนเองอ่ะ
โอ้โหเหลือเลยนะ
ได้นะ เผื่อลูกพี่จะเข้ามาบ่นด้วย
มีไหมเดือน
มีกะ มีที่สมองมันอยู่ในถุง
มีคอนไหม
เนี่ยค้อน
เอาค้อนเรานี่ละ นี่ไม่ใช่เดี๋ยวนี่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอันนี้มึงเอาไว้ล็อกกับ outer
Quick Open
ใช่เวลาตอกต้องให้มันงอ
เอาดิ เขาปั้นตอกเลย
กับปั้นตอก
วุ่นวายที่ โอ้ยมันมีห้องน้ำตรงนู้นอีกเหรอพี่เดือนมานี่มา เอาไปกิ้งหญ้าข้างใน กิ้งเบาๆนะอย่ากิ้งแรง อะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นหมื่นเลยเหรอ
อะไรนะ เออมือใหม่หัดกลางมือใหม่หัดกลาง อย่างเงี้ยโอเค สะอาด ไปไป เออ เออ แล้วก็ปิดล็อกไอเดือนไว้เลย
ถูกต้อง
ถูกแล้ว
เก่งมากเลย
เอาเฮ้ยแล้วมันก็ต้อง
คุณหนู โอ้โห เขาใหญ่กับปารีสใกล้กันมากเลยนะเนี่ย การแต่งตัวเนี่ย
ดูมันเอาไอ้เนี่ยฝังไปที่ใต้ดินแล้วมึงดู
อะไร เออ
โอ้ยกูจะบ้าตายมึงดูมันทำมึงดูมันทำมือใหม่จริง
สิบแล้วอ่ะ
ฮะ
ไอ้ตีดูสิบไปแล้ว
พูดสิอะไรเปิดดิจะเข้ายังไงแล้ว เปิดเลยเปิดเลย
อ๋อเรียบร้อย
อ๋อเราไม่ได้ทำ process นี้ให้เขาดูเขาเลยไม่รู้ว่า outer ข้างหน้ากลางยังไง อ่ะเดี๋ยวไปอีกรอบนึง
เสร็จแล้วขอไปอาบน้ำไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะนี่มาต่อเสานี่
เหนียวเลยเอาตัวเนี่ย
อันนี้อันนี้เปิดเพื่อ
หาหัวหาตูด ดูอันนี้คือนี่คือข้างล่างใช่ไหมมึงก็เอาไว้ล่างสุดนี่แล้วก็เนี่ยดันดันเข้ามา
อีเนี่ยถ้าเกิด
อ่าเสร็จแล้วมีกี่ท่อนเนี่ยสามท่อน
ตื่นกลางคืนชนสายนี่บาดคอตายพอดีสายเต็น
อันนี้คือท่อนบน เนี่ยแล้วก็ดันดันแล้วก็ใส่เข้าไป
เออ มันก็ออกข้างนะอย่าไปออกตามรูของปงนะ
เออนั่นแหละเอาละโอ๊ยโอ๊ย
ออกข้างนี้
เดือน หลับแล้วลูก
บอ
ไก่จ้า ได้ยิน
มองอะไร
กำลังกำลังล่มเลยเราจะได้กลางของเรา ไปข้างหน้าเวลาเองดันเอาไปข้างหน้า เออเอาสั้นๆหน่อยเดี๋ยวมันจะไปขวางเราเออ
ไม่เธอต้องมัดแหละ ไม่เสร็จเลย
ใจร้อนใจร้อน เอาอยู่ตรงนี้แหละ
ยาวไปเลย
มันตรงนี้เนี่ย
ปิน คือเขามีที่เขามีเครื่องนอนให้เราเหรอ
ยุ่งกับแม่ มี แต่ยังไม่มา
อ๋อ
เขามัดยังไงวะ
จะนอนแล้ว
เหมือนก็ผูกแบบผูกอะผูกเฉยๆอะ
นอนรอเลย
แล้วไอ้ตัวนี้ย่อย
หย่อย
จะจะนอนแล้ว
ไอ้เชี่ย
เนี่ยหัวเนี่ย
เดือนเราเอารางวัลที่หนึ่งไงลูก
เฮ้ยทำไมเธอไม่เอาไปทางโน้นแล้ว ต้องไปทางโน้นนี่ไง
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เต็นท์มันมาทางนี้ ต้องเอาไปทางโน้น
เป็นญี่ปุ่นนี้เลยเยอะเนาะ
โอ๊ย เดือนกูฝากไปถูของกูบ้างที่มึงถูบ้านดิ
เอาปินเมื่อกี้มันเป็นขี้ฝุ่นเยอะเลยเนาะ
ฮะ อะไรนะ
ขี้ฝุ่นในนั้นอะ
ใช่มันเป็นเหมือนหญ้าไงแม่เขาไม่ได้ทำความสะอาดก่อนเก็บอ่ะ
เยอะเลย นั่นแหละ อืม
แล้วความสะอาดก็จริงเถอะ
ลงตรงเล็บตีนมันเนี่ยเนาะ ทึกไปเลย
ลงแถวนะ
ตรงนี้นะ
เออ มันออกไปกลางออกไปนิดนึง
สมอ เอ้ตีสมอหน่อย
ดึงออกมาอีก อ๋อมันนั่งสั่งเลยว่ะ
โอ้แม่มึงเอ้ย
อ่ะยกมือไหว้ด้วย
เนี่ยมึงมันจะเดินเข้าเต็นท์กันเนี่ยกูจะบอกเลย
ใช่มันเดินยากนั่นเนี่ย
โอกาสก็โอเคนะครับ
ปากเป็นใจเลย
แต่เสียอย่างเดียวครับไม่มีของ
เรียกเข้าไปล้าง ที่โทรมา
พี่เหรอ
เออ
ร้านไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ Watthana Mountain Camp ตอนนี้นะคะ เราก็มากางเต็นท์กับเพื่อนๆที่ทำงาน ตอนนี้กางเสร็จแล้ว ตอนแรกมาวุ่นวายมาก ก็เลยเปิดคลิปกันตรงนี้เลยละกัน ใช่ โอ้คุณหนู <laughs> คุณหนู
เข้าที่นอนแล้วค่ะ
เออ อันนี้คือพระเอก โอ้โห เอ็ม วี เอ็ม วี เขามัดซี เชฟใหญ่
ก้อน
อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม
เปิดยังไงอ่ะ
ฮะ หมุน หมุนแค่นั้นแหละ แล้วก็เทได้เลย มันเปิดแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เค็มไหมแม่
ไม่เอาสูตรเดือนอะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็หมุนปิดด้วย หมุนให้มันปิดสนิท อืม
เราตั้งเลยน้ำมันมันจะได้ร้อนเด้
นั่งเลย
อุ้ยเขียด
บิดเป็นบ่ เออ อืมโต๊ะกูยู่เลยวะนี่นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เราเช่ามา อันนั้นคือโต๊ะใช่ไหมคะ โอเค คุณหนู
โอ๊ยเขินว่ะอย่ามาถ่าย
พูดสิ introvert พูดหน่อย
ไม่มีอะไรพูดค่ะ
ใส่หน่อย
อะไร
มามาพี่สาย
ผมผมใส่ไม่เป็น <laughs> เปิดออกไปน้ำพุ่งเลย
รีวิวแบบคนกลัวน้ำมัน
อะไรวางตรงไหน
แล้วอันนี้คือทำเมนูอะไรคะเชฟ
ยำครับ
ยำอะไร
ยำครับ
ยำหมูยอครับผม
อ๋อ โอเค ลูกพี่มาถึงแล้วนะครับ แม่งเอารถไปสองคันอะ เอารถไปรับลูกพี่สองคันอะ เออ นี่มาแล้ว อะไรวะเนี่ยวาย เชด เฮ้ยเดือนกลางให้ลูกพี่เลย กลางเป็นแล้วนี่ตัวเนี้ย
นี่ถ่ายรูป
ไปได้ละ
ถ่าย เอาไปถ่ายรูป
เป็นแบบมินิมอล
เดินสี่ตีสี่ครึ่งอ่ะ แม่งเข้าห้องน้ำเสร็จกลับมานอนต่อ
แต่หนูว่าถ้าเดินไปเข้าห้องน้ำตอนคืนคือตื่นเลยนะเพราะว่า
เออทำไงดีวะเนี่ย
กว่าจะถึงกว่าจะกลับอ่ะ
มีปัญหานะเนี่ย
พอดี
<laughs>
แล้วคนเป็นเบาหวานนะเว้ยแล้วดื่มดีไม่ดื่มเบียร์ว่ะ
ฉี่บ่อยใช่ไหมจี
เออ
จะให้ยากไรจี้ต่อสายยางลงข้างล่าง
ตัวทะยางบ้าเลยเดี๋ยวกูเอา
ถุงดำ
กูเอาน้ำเนี่ยไอ้น้ำที่พี่เอามาสองขวดอะเทใส่กระติกน้ำร้อน
จัดเลย
เออ
ไอเดือนคิดว่าอ้าวน้ำก็ยังไม่หมด เช้ามาซัดดิ
กินตอนกลับเนาะ
เออ
กินบนรถ
เอาเอาไปกินบนรถ
เออ
เอ๊ะทำไมรสชาติมันแปลกๆเอ้ยรสชาติ
เอ๊ะจะเป็นผุดพองวะ
ขึ้นไปตอนขึ้นไปเอาน้ำแข็งอะ ขึ้นไปข้างบนโอ้โหมองมาโอ้โหโคตรสวยเลย
สวยปะ
สวย
แต่เรามาไม่ทันไง
ถ้าเกิดจะมางั้นเราต้องออกจากโน่นตอนตีห้ารีบวิ่งมาจองที่ก่อน
เออ นี่เราว่าเราก็รีบนะแต่ลืมว่ามันสามชั่วโมงไง ออกมาถึงเที่ยงข้างบนมาถึงก็เต็มหมดแล้ว
กางเต็นท์แล้วว่า
แต่ถ้าเรามาเต็นท์เล็กๆก็อาจจะมีที่อยู่แต่เรามาเต็นท์ใหญ่ไงเป็นมาเป็นกลุ่ม
อ๋อไม่ใช่แล้วเราจองมาไม่ได้เดี๋ยวเอา
ไม่ได้จองล็อกไม่ได้เขาไม่ให้จองใช่
มันมันเอาหน้าร้าน เขาเรียกเอา
ใครมาตรงไหนใครมาตอนไหนก็เลือกเอาตอนนั้นเลยแล้วแต่
ใช่
เอามาเลือกเลยเหรอ
ใช่
ใช่โอ้โหจีไม่เห็นสภาพตอนที่
เขาขี่มอไซค์แล้วลงมาไม่รู้ตัวร้องจ้า
เขาให้เราจอดอยู่ข้างบนแล้วก็พาเราขับรถมาดูก่อนแล้วก็ค่อยขับรถเข้ามา
ขับลงมา แล้วเขาไม่บอกนะว่าเออจะไปแล้วนะก็ไม่บอกอ่ะไอ้เจ้านี่ขึ้นแต่เขาออกปั๊ม
เออมาเลย กูตั้งหลักเลยนี้
เรากลัวเสียที่
ร้องลั่นเลย
เออ
ร้องลั่นเลย
อืม
คือตอนปิ่นตอนตอนปิ่นมาตรงนี้คือเต็มหมดแล้วข้างบนเนี่ย
อยู่ดีก็แบบ ข้างบนเต็ม
ข้างบนเต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วจริง
ตรงตรงเนี้ยก็จะมีแค่เต็นท์นั้นแล้วก็เนี่ยข้างหน้าเรา
แค่นี้
อันเนี้ยตอนที่หนูมาตรงนู้นยังไม่มีเลยนะ อันนั้นคือ
นะ
คือพูดง่ายๆตอนที่เรามาเนี่ยตอนที่ปิ่นมาจองเนี่ยคือตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
มาทีหลัง อ่า ใช่
อืม
ใช่ ตอนแรกเขาจะเขาแนะนำให้อยู่ข้างล่างเพราะมัน drop ง่ายแต่หนูต้นไม้มันบังวิวหมดเลยหนูก็เลยไม่เอา
อยู่ข้างล่างมันสบายเดี๋ยวมันมันไม่ได้ feel ไงเ
วิวใช่
ใช่มัน
ออ
หนูก็เลยวิ่งขึ้นมาดูเอาตรงนี้ดีกว่าก็เลยเอานี่แหละแล้วก็
ไม่มันมองไม่เห็น
พี่ว่าตรงนี้มัน
สวยอยู่นะจริง
มันก็สวยนะ
สวยเนี่ย
อืม แต่ถ้าสูงกว่านี้จะสวยกว่านี้มาข้างบน
คือมันมองมันมองไม่เห็นต้นไม้เลยไงเห็นวิวโดยตรง
อืมใช่
โล่งๆ
อันนี้มันยังมีต้นไม้นิดหน่อย เฮ้ย มันถ่ายวิดีโอว่ะ
อะไรนักหนาเนี่ยไม่ชอบเลยว่ะ
เออ มั่งเออหันมาหันมา ถ่ายวิดีโออยู่
ตายเลย
คุยเลยคุยเลยจีหนูไม่เอาไปลงหรอก
สำหรับทริปนี้นะคะ เป็นทริปที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความประทับใจจริงๆค่ะ หลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานมาเจอบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆแบบนี้ บอกเลยว่าฮิวใจพวกเราได้เยอะเลยค่ะสำหรับทริปนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ